ผมมีจาก DriveAutoBlog ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่งานอินโดนีเซีย ออโต้โชว์นะครับ มาร่วมงานเปิดตัว Hyundai Stargazer X เดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟังนะครับว่าตัวรถมีรายละเอียดที่น่าสนใจอย่างไรนะที่ต้องมาเพราะว่าเดี๋ยวโมเดลนี้นะครับจะเข้าไปขายที่ประเทศไทยเช่นกันครับ นี่คือหน้าตาของ Stargazer X นะครับ บ้านเราเนี่ยมีขายแล้วก็คือ Stargazer ผมก็มีรีวิวทดลองขับนะครับ แต่ตัว X นะฮะก็คือตัว crossover ตัวยกสูงของ Stargazer นั่นเอง Stargazer เนี่ยที่ได้รับความนิยมที่ขายดีก็เพราะว่าที่นี่นะครับ ก็เป็นรถที่คนอินโดนีเซียนิยมเป็น MPV ขนาดเล็ก เครื่องเบนซิน พันห้าร้อย ราคาไม่แพง และที่สำคัญมีรุ่น เจ็ด ที่นั่งแล้วก็ หก ที่นั่ง ตัวที่เขาขายดีเนี่ยก็คือตัว หก ที่นั่งนะครับ คู่แข่งเขาคือ Mitsubishi Xpander นะฮะแทน Xpander เขาอาจจะดูสปอร์ตใช่ไหมครับ แต่ Stargazer เนี่ยที่ได้รับความนิยมเพราะว่ามีรุ่น หก ที่นั่งเบาะแถว สอง แยกนั่นเอง วันนี้เปิดตัว Stargazer X มิติตัวถังเนี่ยความยาวจากหน้าถึงหลังนะครับ สี่เมตรครึ่งนะฮะ ฐานล้อก็ สองจุดเจ็ด เมตร แล้วพอมาเป็นตัว Stargazer แล้วมันสูงมากกว่าเดิมแค่ไหน สูงขึ้นจากตัว Stargazer ปกตินะครับสำหรับตัว X เนี่ยสูงขึ้น สิบห้า มิลลิเมตร ในส่วนของ ground clearance ก็คือระยะต่ำสุดใต้ท้องรถ มันอาจจะไม่เป็นสัดส่วนเดียวกันนะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนช่วงล่างนะฮะ มันตำแหน่งเราจะมาดูความสูงของรถเพียงอย่างเดียวไม่ได้นะครับ มันเป็นเรื่องของระยะยืดยุบเรื่องของสปริงต่างๆนะครับ ground clearance เนี่ย สองร้อย มิลลิเมตรก็จะมากกว่า Stargazer ปกติอยู่ ห้า มิลลิเมตร นี่คือเครื่องยนต์เบนซิน พันห้าร้อย นะครับนะเครื่องของ Stargazer X นี่ฮะจะเป็นเครื่อง แปด หัวฉีดนะครับเนี่ยสี่สูบนะครับ สิบหก วาล์วแต่ละสูบมี สอง หัวฉีด เท่ากับว่าเป็น แปด หัวฉีด งานประกอบก็โอเคเลยฮุนไดที่นี่กำลังมานะครับเนี่ยเขามีหมดทั้งรถน้ำมัน รถไฟฟ้านะฮะก็ได้รับความนิยมจากสื่อที่นี่ นี่คือรุ่น Prime ตัวท็อป รุ่น Prime บ้านเราก็ แปดแสน ปลายแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าเข้าไทยจะเป็นอย่างไร ตัวนี้เป็นรุ่น เจ็ด ที่นั่งละเนี่ยเนี่ยเบาะแถว สาม ของเขาก็จะเนี่ยดึงขึ้นมาหลังชันใช่ไหมครับ ก็ปรับเอนได้อีก ขับดีนะ Stargazer เนี่ยใช้ได้เลยนะครับ บอดี้รถใหญ่เนาะก็นั่งได้ เจ็ด คนครับ เหมือนพวก Xpander เหมือน Toyota Veloz นั่นเอง Stargazer X ใช้ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และเหล็กกันโคลงนะครับ ด้านหลังเป็น Torsion Beam นะ นี่ครับมาพร้อมกับล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้ว อ๋อ นี่ครับ เคล็ดลับ ที่ทำให้ตัวรถสูงขึ้น สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ มาพร้อมกับยางขนาด สองศูนย์ห้า ห้าสิบ สิบเจ็ด นะมียางอะไหล่ด้วยนะครับ ยางอะไหล่เป็นขนาด สิบหก นิ้ว การที่ใช้ล้อ สิบเจ็ด เนี่ยทำให้ diameter ของล้อทั้งหมดมันสูงขึ้น ใหญ่ขึ้นนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยสูงขึ้น ทั้งๆที่ ground clearance เนี่ยจริงๆเพิ่มขึ้นแค่ ห้า มิลลิเมตรนะครับ ครึ่งเซนเท่านั้นเอง แต่ตัวรถเนี่ย ความสูงจากตัว ล้อเลยที่พื้นถึงหลังคารถเนี่ยขยับ สิบห้า มิลลิเมตรก็คือเซนครึ่งนะครับ เนี่ยความลับก็อยู่ที่ diameter ของล้อนี่เอง ตัวนี้เป็นสี two-tone นะครับ สีแดงหลังคาดำ ดูเส้นสายของตัวรถ นะ คือเรื่องการดีไซน์ฮุนไดตอนนี้เขา ไม่แพ้ใครอยู่แล้วนะครับ จะไม่มีอะไรที่แบบ หลุดกรอบจากดีไซน์โดยรวมของรถนะฮะ กระจกมองข้างยังเหลี่ยมหรือ พลิ้วไหวเข้ากับตัวดีไซน์ของรถเลยนะครับ เนี่ย Stargazer X ระบบความปลอดภัยนะครับ ถ้าเทียบกับรถสไตล์เดียวกันก็ถือว่าโอเคนะนี่ดิสเบรกสี่ล้อ มีระบบเตือนกันชนด้านหน้าตรง นะครับ มีระบบช่วยเบรก ระบบเตือนรถออกจากเลนเลี้ยงให้ด้วยนะครับ เลี้ยงรถกลับมา แต่ยังไปไม่ถึงพวก Adaptive Cruise Control นะครับสำหรับ Stargazer เนี่ย มี Cruise Control เป็น Cruise ธรรมดา หน้าจอ Full Digital นะครับ Stargazer X Air Digital เนี่ยหน้าปัดต่างๆ เบาะนั่งค่อนข้างนั่งสบาย ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ โห หลายคนบอกว่าถ้ามี Adaptive Cruise Control นี่จบเลยนะครับ ก็ระดับราคา จะเห็นว่า Stargazer X เนี่ยเขาจะเพิ่ม Fender นะครับ ซุ้มล้อมาให้ ไม่ได้แค่ซุ้มล้อนะ อย่างที่บอกครับ รถสูงขึ้นด้วย นะนี่คือ ไฟท้ายดีไซน์เป็นรูปตัว T รุ่น Prime นะครับ เนี่ย มีดิสเบรกด้านหลังด้วย การเบรกอะไรต่างๆก็จะเนียน เดี๋ยวเข้าไทยไปคงได้ทดลองขับอีกทีนะครับว่าความสูงของมันมีผลต่อเรื่องของช่วงล่างอะไรหรือเปล่านะครับ ให้ดูนะฮะนี่ครับที่ขายดีก็คือตัวนี้หกที่นั่ง ก็คือมันขึ้นลงง่ายสบายอาจจะไม่ถึงกับแบบโซฟาเต็มตัว แต่มันก็เอนได้มีที่วางแขนแล้วก็เดินทะลุตรงกลางไปข้างหลังนะครับนี่ Stargazer X ก็รอนะครับ รอราคาเมืองไทยนั่นเอง มาดูคันนี้เขาโชว์เรื่องความอเนกประสงค์นะครับ ยกเบาะนะฮะแล้วก็จะเข้าไปข้างในได้ง่ายๆนะฮะมีอะไรไหมอีกสปอยเลอร์เสาอากาศครีบฉลามราวหลังคานี่ก็เข้าไทยแน่นอนครับที่ถ่ายเนี่ยเพราะว่ามันจะเข้าไปขายที่เมืองไทยแน่นอน ประมาณนี้เรื่องของการรีวิวทดลองขับ ติดไว้ก่อนแต่ถ้าใจร้อนก็ดูคลิป Stargazer กันไปก่อนนะครับผมคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับผมดูแล้วเครื่องยางแท่นเครื่องตำแหน่งอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับแต่จะมีนิดหน่อยเรื่องของการกระจายน้ำหนัก weight transfer นะครับเพราะรถเนี่ยสูงขึ้นอย่างมีนัยยะนะ สิบห้ามิลลิเมตร หนึ่งจุดห้า เซนนะ ซี จี เปลี่ยนแน่นอนนะครับก็คือจุดศูนย์ถ่วงของรถมีการขยับแน่นอน สีที่สวยที่สุดในมุมมองของผมนะครับสำหรับตัว Stargazer X ก็คือสีดำนะ มันเข้ากับพวกการตกแต่งที่เป็นสีโครมนะโคมไฟหน้าที่มีลูกเล่นสไตล์คริสตัลนะครับแต่มันก็จะทำให้ชุดแต่ง crossover เนี่ยมันกลืนไปเห็นไหมครับ fender ขนาดใหญ่ แต่ดูแล้วมันแบบเข้ากันมากๆนะ Stargazer X นี่มีโลโก้ X ตรงนี้ด้วยด้านหน้านะครับ ตรงนี้อาจจะต้องซื้อแต่งเพิ่มนะเพราะว่าคันบนเวทีไม่มีนะสำหรับโลโก้ Stargazer X นะฮะก็คงมีชุดแต่ง มาดูด้านท้ายของ Stargazer X สีดำนะครับ ดูดีเลยทีเดียวนะครับ ตัดกับพวกไฟ แอล อี ดี สีแดง นี่ครับได้เจอตัวจริงของ Ioniq ห้า รถไฟฟ้าของ Hyundai รุ่นนี้ที่ ครูชเวขับเนี่ย โอ้โห Ioniq ห้า เป็นรถไฟฟ้านะครับ สวยมาก แล้วก็ขายดีด้วย และที่พิเศษก็คือ Ioniq ห้า ที่อินโดนีเซียเนี่ย เขาประกอบที่นี่นะครับ เอาชิ้นส่วนอะไหล่มาจากเกาหลีเป็น ซี เค ดี แล้วมาประกอบที่นี่ อนาคตเห็นว่าอาจจะประกอบทั้งหมดที่อินโดนีเซียเลยประมาณอีกสองปี นะฮะ โหสวยอะ่ะ นี่ครับ Ioniq ห้า อีกมุมหนึ่งนะครับ โอ้สีนี้สวยเคยเห็นแต่สีขาว สีเทาสวยมาก โอ้อิจฉาคนอินโดจัง บ้านเขามีการประกอบรถไฟฟ้า ตัวเจ๋งตัวขายดีของ Hyundai เลยอะ Ioniq ห้า นะฮะ แต่จะส่งจากที่นี่ไปได้ไหมยังไม่ได้นะครับ ก็คือเขาทำเพื่อในประเทศอินโดนีเซีย นะฮะแล้วก็ ที่มาของชิ้นส่วนอะไหล่รถเนี่ยมันยังไม่เยอะเพียงพอที่เขาจะนับเป็น ฟรีภาษีในเขตอาฟต้านะครับ ฉะนั้นคนไทยเราก็ได้แต่ ตั้งตารอคอยนะครับสำหรับ Ioniq ห้า แฟนๆ Hyundai นะครับ แฟนๆ ซีรีส์เกาหลีก็รอเลยนะฮะสำหรับ Stargazer ก็เป็นรถครอบครัวอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ในตลาดเดียวกับ Mitsubishi Xpander Toyota Veloz นะฮะ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น แล้วก็ Ertiga ตลาดนี้ ก็ขายดีนะ Mitsubishi นี่ขายดีเป็นผู้นำตลาดเก่า แล้วก็ตอนนี้ก็มาเป็น Toyota Veloz นะครับ ใครชอบเรื่องของ ดีไซน์ที่มันเรียบหรู ผมว่า Stargazer พอได้อยู่นะ ภายนอกของเขานะครับ ส่วนเรื่องการขับขี่มีรีวิวอยู่แล้วนะฮะ แล้วตัว X เข้าไทยเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะมาทดลองขับให้ดูนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ผมมินจาก DriveAutoBlog รายงานจากงานอินโดนีเซียออโต้โชว์ครับผม